<chuckles>
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่อรันแผนการของสำเร็จแล้ว
อ้าววาดพิมพ์อยู่เหรอเนี่ยหืม
ตายแล้ว
<laughs>
เสียอาการของเทแล้ว
<chuckles>
แผนการสำเร็จแล้วล่ะค่ะทุกคน
แผนการชั่วร้าย <chuckles>
แล้วคือแบบดีนะที่ไม่ได้โผล่มาตอนที่หนูกินน้ำ
<chuckles> ทำไมจะเป็นโลมาพ่นน้ำเหรอแบบนั้นนะ
ถ้าสมมติคุณอารันโผล่มาแล้วคือแบบมิคาริก็สำลักเลย
โลมาพ่นน้
ตายแล้ว
ำโอเคค่ะรู้สึกสุขใจแล้วขอบคุณนะคะ ได้แกล้งลูกตัวเองเป็นอะไรที่ฟินค่ะแม้แต่จะ ตอนนี้กำลังจะเมาแดดก็ตามใช่
ไม่นะป๊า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 ไปข้างนอกมาเหรอคะ
เปล่าป้าอยู่ในห้องตัวเองนั่นแหละแต่มันอบน่ะ
โอ
ตอนนี้กำลัง้เอาผ้าเย็นประคบอยู่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
มันไม่ไหวแล้วร้อนมาก
<laughs> เรียบร้อยเก็บ อย่าไปสุกิจสะใจ <laughs> มีแต่คนบอกสะใจอ่ะ
<chuckles>
ๆไม่มีใครนัดให้เขามานะจริงๆจริงเชื่อ
ใช่ใช่ไม่มีแค่ส่งลิงก์ Discord มาน่ะอืมใช่
ไม่มี อืมอืมใช่ใช่ พี่ไม่ได้แบบบอกในไปหาเขาในดิสแล้วบอกว่าคุณอรันคุณอรัน ว่างไหมคะคือแบบมีน้องคนเนี้ยกำลังวาดรูปคุณอรันในดิสตัวเองอ่ะ แถมไลฟ์อยู่ด้วยนะไม่ได้พูดเลยจริงเชื่อ
คือว่าพอแบบเจอเดี๋ยวละ
เนี่ย นี่คดีพี่บอกเลยพี่รักหนูมาก
ภาพมันแบบเอื้อเลยอะตอนนี้เลิกรักไม่ถูกแล้ว
อืมก็เลยแวะมาหาไง
อืม
อย่างชอบเจ้า อย่างชอบเจ้าตัวมาเอง อย่าไป
<laughs>
คนปกติเขาจะไปโผล่เอาในแชทใช่ไหมอันนี้เข้ามาทักทาย ถึงตรงนี้เลย <chuckles>
คุณอารันตอนเนี้ยเลิกลากจนมือสั่นไปหมดแล้ว
เขาเรียกว่าสิทธิพิเศษเลยนะเนี่ย
เอ๋งั้นไม่ได้สิงั้นต้องแบบตั้งใจวาดมา
เขาเรียกว่าสิทธิพิเศษเลยนะเนี่ย
<chuckles>
มีคนบอกว่าถ้าสมมติคุณอารันเปิด membership นี่เขาคิดอย่างเดียวคือวิคาริต้องวิ่งไปสมัครแน่นอน
ก็ไม่แน่นะ
อืมเดี๋ยวต้องรอก่อนถ้ามันเปิด
นั่นน่ะจี
ก็ไม่แน่นะ Mikari เป็นคนแรกอ่ะ
ได้เดี๋ยวจะเปิด
ใช่
ชื่อว่า Mikari อาจจะเป็นคนแรกก็ได้
ก็ใช่ Mikari อาจจะเป็นคนแรกนะ
เลิกลากไปหมดแล้ว
ป้าเป็นคนดีลูกใช่ป้าเป็นคนดีมาก
งั้นก็ไปแล้วนะภาษาใจพอแล้ว
ๆอืม <laughs> เฮ้ยคุณอารันคะ
หึ
ก่อนไปนี่ทิ้ง damage อุ้มใหญ่ให้น้องเขาแบบมือสั่นหน่อยก็ดีนะ
อ๋อ
เดี๋ยว
วาดรูปสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> เออได้แกล้งเด็กก็สบายใจจังเลย ต่อให้เมาแดดผมว่านี่ก็ยารักษาที่ดีเหมือนกันค่ะได้แกล้งคน ปาดเหงื่อ
อย่าไป
แล้วนะบ๊ายบาย
บายบายค่ะ
บ๊ายบา ย